ใส่เฮ้ยผมผมเคยเจอลูกลูกลูกค้าใส่ตัวกันชื้นไว้ในกีตาร์ด้วยนะไว้ไว้ในแผงวงจรอ่ะอ่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมอธิบายเรื่องไอไอไอตัวนี้หน่อยครับผมเขาเรียกซิลิก้าเจลครับไอที่กันชื้นใส่ข้างในเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมอธิบายนิดหนึ่ง
กันชื้น อ่าอ่า
ยังไงยังไงเดี๋ยวก่อน
อ่าหลายคนโอเคครับเดี๋ยวผมอธิบายขยายให้หน่อยนะครับผมอันตรายมากนะผม
ผมไม่รู้จัก
อืม
หลายคนและโดนโดนเรื่องนี้มานะครับผมเป็น <coughs> ซิลิก้าเจลครับผมมันมีอายุการใช้งานของมันนะครับก็คือดูดีๆครับผมเวลามันถ้าเราดูดเข้าไปเหมือนบางคนใส่ในกีตาร์โปร่งกันจนมันพองอย่างนี้แล้วครับผมมันอึ่งอ่างแล้ว
อืม เออมันมันปูด
นั่นคือมันเต็มแล้วเบนมันไม่ได้ดูดแล้วนะครับผมคือมันเต็มแล้วมันดูดไม่ได้ทีนี้พอถ้าเราไม่เอาออกครับผมมันจะคายนะไอไอชื้นนี้ออกมาคือ
อืม อืม
กลับไปหาไม้แทนนะครับ
อืม
อ่าแล้วบางคนก็ขยับไปขยับมาแตกเข้าไปข้างในครับชิบหายกว่าเดิมครับทีนี้ไปฟุ้งอยู่ข้างในครับ
อืม
แต่เจอเป็นแบบเป็นผงครับผมซีไอแบบกันชื้นเป็นผงครับสิมันก็เขาใส่ขนมปังใส่อะไรพวกนี้ครับผมบางคนบอกไปใส่ในกีตาร์พอถุงมันแตก
อืมอืม
<laughs> ทีนี้ครับยังกับผงขาวข้างใน
คือมันจะมีอายุมันจะมีอายุการใช้งานของมันใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับถ้ากรณีที่ว่ามัน
เหมือนมันดูดดูดความชื้นจนเต็มอ่ะอืม
เอา อ่าโอเคทีนี้ถ้าเราจะใช้ต่อครับย้ำนะครับผมกรณีที่ว่ามันเต็มแล้วถ้าเราเอาออกมาแล้วมันพองอย่างอึ่งอ่างอย่างนี้มาผมก็คือถ้าเราจะใช้จะจะจะใช้มันต่อครับเอาไปตากแดดแล้วผมให้มันรีบลงครับเพื่อไล่ความชื้นออก
อืม
อืม
หรือหรืออาจจะใส่กระป๋องอะไรก็ได้ก็เจาะรูครับผมเอาไปใส่ในไมโครเวฟเวฟเลยครับเวฟความร้อนไม่ต้องสูงครับผมเวฟมันมันรีบตัวครับเวฟไล่ความชื้นออก
อืม อืม
อ่าแล้วไปใช้ได้ต่อครับผม
อืม
อ่า อันนี้ผมผมประสบการณ์จากสมัยผมถ่ายรูปนะครับผมก็คือสมัยก่อนท่านอูนะภาคใต้บ้านเราลำบากครับผมเรื่องความชื้น
อืม ชื้นฝนตกทั้งวันอ่ะทั้งวันทั้งคืนอ่ะอืม
อ่านั่นแหละ ผมก็เลยได้ได้ได้วิชาจากอาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่าแกบอกว่าซิลิก้าเจลที่ไปใส่กันความชื้นครับผมมันมีอายุของมันและพอมันเต็มแล้วมันมันไม่ได้เก็บไอ้มันไม่ได้ดูดความชื้นให้มึงแล้วมึงก็ต้องเอามันออกให้ได้ถ้ามึงไม่เอาออกมันก็คายความชื้นกลับไปหาไอ้ตัวของมันอีกนั่นนะบางคนใส่เป็น
อืม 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 อืม
อืม
ปีๆครับผมไม่รู้เรื่องเลย
โอ้ยอย่างอย่างยิ่งติดมากับเคส
อืม
Fender ปีเก่า Gibson ก็เก่าเนี่ยน่าจะหมดอายุหมดแล้วแหละ
เออนั่นแหละครับหมดอายุทั้งนั้นแหละครับผมเออเออเออพองอย่างนั้นแหละคือมันก็เหมือนเบ็ดอะไรครับเบ็ดเบ็ดเวลาบวมมันคือ
บางอันพองเงี้ยพองเลยอ่ะอืม เหมือนแบตเตอรี่อ่ะเอ้
โอ
อ
เออนั่นแหละครับก็คือมันมี
แต่มันมันมี อะไรบ้างมันมีประโยชน์อะไรบ้างเนี่ย
ก็ดูดถ้ากรณีที่
กันชื้น
ดูดความชื้น
ว่ากันชื้นก็คืออ่าก็คือเหมือนกรณีที่ว่าถ้าหน้าฝนนั้นเป็นก็ชื้นมากๆเนี่ยไม่กีตาร์โปร่งไงพวกนี้จะมีผลสูงก็คือเสียงไม้หน้ามันมันจะแหลมไม่ค่อยออกอะเป็นบางทีมันดังป่องๆนะอ่าแล้วถ้าดูดเอาไว้ด้านในแล้วก็คือกันอย่างหนึ่งก็คือไม้มันจะไม่ดีดตัวมากกับกรณีที่เหมือนท้องป่องท้องอะไรเนี่ยถ้ากรณีที่ว่าเออสารกันชื้นมันทำงานปกตินะครับผมที่ผมเจอคือท้องไม่ค่อยป่องกับกีตาร์ที่เขาใส่สารกันชื้นนะ
อืม อืม
อ่าอ่ากีตาร์โปร่งนะ
ก็คือยัด ชื้นไปในตัวมันเลยอ่ะในช่อง
อ่ายัดชื้นอ่ายัดอ่าใช่ใช่ครับผมแต่นั่นแหละครับผมก็คือเดือนเดือนสองเดือนคุณต้องเอาออกมาดูทีหนึ่งว่า
อืม
มันพองไหมถ้ามันพองตัวออกมาคุณต้องไล่ความชื้นมันออกนะครับจากจากไอ้นั่นสารกันชื้นหรือซิลิก้าเจลครับผม
อืม
อ่าครับอันตรายครับผมบอกไว้ก่อนว่ามันอันตรายถ้าคุณไม่ดูมันเลยมันไม่ใช่ดูดความชื้นให้คุณมันคายความชื้นให้คุณแล้ว
หนักเลย
เออนั่นแหละหนักกว่าเดิมทีนี้เวลามันแตก
เอ๊ะ
ถ้าถ้ากีตาร์ไฟฟ้าไม่เป็นไรใช่ไหมกีตาร์ไฟฟ้าไม่ต้องเหรอ
ไฟฟ้าไม่ค่อยร้ายเท่าไหร่ก็เป็นเพราะไฟฟ้ามันพื้นที่ที่ว่ามัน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 เป็นโป่งอ่ะมันก็ไม่ค่อยมีอ่ะเป็นถูกไหมครับเหมือน Fender ก็อยู่ใต้ pickguard อ่าครับ
พื้นที่มันแคบ อืม
มันอ่าเหมือน Gibson เองก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก
แต่โปร่ง
อ่าโปร่งอาจจะอันตรายสูงครับ
แต่โปร่งไอ้รูรูทางเข้าความชื้นมันอยู่ข้างหน้าไง
อ่าครับผม
อ่านึกออกป่ะแล้วก็พื้นที่ข้างในมันเยอะ
อืมบาง
แต่
อืม
กีตาร์ไฟฟ้าด้วยด้วยสีที่มันเคลือบข้างในด้วยแหละ เหมือน
อืม
ใช่ครับ
พอเวลามันพ่นอ่ะมันจะเคลือบอะไรหมดข้างในมันเคลือบอยู่แล้ว
ครับนั่นแหละ
อืมแต่โปร่ง
อ่า
อืม
โปร่งข้างในคือไม้ดิบๆเลยไงไม่มีสารเคลือบอะไรทั้งสิ้น
อ่า
แล้ว
ครับ
อืม
แล้วความความชื้นกับกีตาร์โปร่งเนี่ยที่มันไม่ถูกกันเพราะว่า โปร่งมันมีส่วนผสมของของกาว
อ่าถูกต้องครับ
พวกกาวอะไรเยอะนั่นแหละ
อ่าที่ท่านหนูบอกอ่าเพราะว่ากาวกาวเป็นวูดเทคพวกนี้มันอ่ากาว
กาวมันจะเสื่อมมันก็เป็นอันตราย
ใช่ครับ และกาวพวกนี้มันก็มีส่วนผสมของน้ำอยู่ไงครับ
อืม นั่นแหละ
อ่าอ่ากาววูดเทคพวกนี้ครับผมมันมันมีอยู่อ่าและอีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยโปร่งเองด้านในไม่ได้ทำอะไรเลยครับผมก็คือมันไม่ได้เคลือบสีครับตรงเราเปิดเปิดไม้
โดนหมด ใช่ ไม่ได้เคลือบด้วยอืม
ไม้ดิบๆเลยครับข้างใน
อืม
อ่า
อืม
นั่นแหละ ผมเก็บไปมั่งหรือเปล่าว่าซิลิก้าเจียวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งที่ว่าที่ผมผม
โอเค
อ่าไหนเอามาเลยมาเลย
ผมต้องถอดออกให้ลูกค้า
ได้ได้คุณภาคินบอกว่าสวัสดีครับพี่บ่าวอูคิดถึงคิดถึง
อ๋อครับครับ น้องลำน้องลำศิลปินเป็นศิลปินด้วยออกเทปด้วยน้องลำคนใต้
อืม
อืมสวัสดีครับคิดถึงน้องคิดถึง อืม บอยบอยไปหาอะไรอ่ะ
ไปหาไอ้นี่ที่เก็บอยู่
ไอ้ยเบนซ์เบนซ์ เบนซ์เคยเอา เอากันชื้นไปใส่น้ำปะ
ไม่เคยไม่เคยเลยใส่กีตาร์ผมยังไม่เคย
เฮ้ย เฮ้ย
นี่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 
บอยบอย บอยลองแก แกกันชื้นไปใส่น้ำให้เบนซ์เลยดิ มันจะแตกปุ๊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 กเลยอะ
อะไรอ่ะ
กันชื้นเนี่ยเวลาใส่ในน้ำอ่ะ
อ๋อ ไอ ใส่ในน้ำมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งถ้าหนูไอถ้าเป็นสีขาวนี่ไม่ไม่ครับไม่แตกตัวครับ
ไม่เคยเหรอ อ๋อไม่ได้แตกใช่ไหมอัน
ครับถ้าเป็นสีขาว อ่าแต่ถ้าเป็นสีชมพูสีม่วงม่วงอ่าสีม่วงม่วงครับผมไอ้นั้นไอ้นั้นจะแตกครับมันจะละลาย
อันนู้นมันจะใสๆเป็นแก้ว เออสมัยเด็กไอ
อ่าถ้าเป็นอ่าอ่าถ้าเป็นอย่างนี้ไอ้ถ้าเป็นอย่างนี้
อะ อาหารกุ้งไงอาหารกุ้งอืม
อ่าครับถ้าเป็นอย่างนี้คือไม่ไม่นี่อันนี้ใช้ไม่ได้เลยครับอ่าอันนี้คือรั่วเลยครับก็คือถุงถุงมันรั่วแล้ว
ไม่แตกไม่แตก พองแล้ว เออ
เนี่ย เออเนี่ย
อืม
ที่ผมต้องถอดออกมาคือมันแตกออกมัน ซองมันฉีกอะครับผมเพราะโดนโดนกระแทกจากด้านในครับผมเวลาสั่นไปสั่นมาพวกเนี้ยมันจะไปกินกับขอบขอบกีตาร์ด้านในครับผมแตกออกมาเป็นเม็ดออกมา
อืม
อืม
เลยครับป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
อืม
ปอกแป๊กปอกแป๊ก อืม
เออ
โอ้โหสมัยเด็กเล่นโคตรมันอ่ะ
นั่นแหละครับ
อืมจำได้จำได้ แตก
นั่นแหละครับผมก็คือ
แล้ว
แตกเหมือนแก้วแตกอ่ะ
แล้วซองกันชื้นต้อง ยู เอส เอ ไหมฮะ
ด้วยจำเป็นจำเป็น
ซองกันชื้นไม่ไม่ไม่ต้องครับไม่ต้อง
ขนมเลก็ได้
เออไปไปซื้อตามร้านเอ่อซื้อตามร้านทั่วไปก็ได้ครับผมร้านที่เขาเขาขายพวกเหมือนกับที่อุปกรณ์ทำเบเกอรี่อะครับเบนก็ใช้ได้ครับไอตัวซองเล็กๆพวกนั้นนะที่เขาทำเบเกอรี่แล้วก็ใส่นมเค้กนมอะไรมาเออมันก็ได้แต่แต่ข้อระวังก็คือว่าคุณต้องดูแลมันบ่อยๆนั่นเอง
พวกขนมอะไรเนี่ย อืม เอ๊ะผมมีป่าวะ อืม อืม
เออ
อื
นั่นแหละ
ม
เออครับมันมีอายุของมันครับไม่ได้ใช้ตลอดครับแต่หลายคนก็คือใส่ใส่ไว้อย่างนั้นทั้งปีทั้งชาตินะครับเป็นมันคือไม่ไม่เคยไม่เคยได้เอาออกมาเลย
อืม
เออนั่นแหละครับ
อ่ะ